แนวทางของสิงโตทองครับ ลาวพัฒนามื้อนี้ 26 มิถุนา เด่น 2 4 6 2 ตัว 2 4 2 6 4 6 แล้วก็เป็นเลขเบิ้ล 2 2 4 4 6 6 3 ตัวเป็น 246 และ 066 ครับ มื้อนี้บักมี่น้อยเว้าไปเรื่อยเปื่อยนะครับ บ่มีผู้เว้านำ วันจันทร์เจ้าเฮ็ดงานเบิดนะครับเนาะ ก็ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ก็มีกิจกรรมดีๆ ที่ทางช่องได้นำเสนอ ว่าจะเป็นเรื่องของท่านศูนย์ สอบต. ทางภาคใต้ เพิ่นพาพี่น้องทางสภาเกษตรภาคใต้ เพิ่นมาเบิ่งงานโคขุนขอนแก่นเฮา คักขนาดเลยครับ โดยเฉพาะมันจามวากิวนี่ ของพ่อสุรพลนี่ โอ้ เนื้อนี่นุ่มขนาดนะครับ เนื้อนี่นุ่ม ผู้ใดอยากเห็นเนื้อนุ่มๆ ของงัววากิว ไปติดตามทางเฟซบุ๊กบักมี่น้อยเด้อ บักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊ว กดไปติดตามครับ มีคลิปเรีล คลิปหยัง กิจกรรมหยังในหั้นหลากหลายคือกับเฟซ ยูทูบนี่แหละครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ